ฮัลโหลฮัลโหลกราบสบายดีเนาะทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LAO ไซสาเนาะทุกคนเนาะสำหรับคนลาวหรือคนไทยที่เขามาติดตามรับชมคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะก็เบิ่งคลิปนี้ไปให้ดีทุกคนเนาะถ้าไผคิดสิสุ่มเนาะคนหน่อยเนาะเป็นกล่องเอสเนี่ยเนาะทุกคนเนาะเป็นกล่องคาตานะคิดให้ดีๆเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าความเกลือมันสิเกลือขนาดส่ำใดทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะมาติดตามรับชมเนาะทุกคนเนาะขอย้ำเนาะข่อยสุ่มในคลิปนี้ประมาณสามสิบกล่องทุกคนเนาะขอย้ำเนาะคือข่อยสุดอยู่แล้วทุกคนเนาะโอเคเนาะมาติดตามรับชมมานำกันเนาะว่ามันสิเกลือหรือบ่เกลือหรือว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะข่อยแบบคือแบบเซ็งเนาะทุกคนเนาะบ่ได้อีสังมาสักอย่างทุกคนเนาะโอเคเนาะข่อยตอนนี้ข่อยก็รับมาประมาณสิบสี่กล่องทุกคนเนาะสิบสี่กล่องนี่มาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้หยังแหน่ทุกคนเนาะสิบสี่กล่องนี่ตีเป็นโค้ดนี่ตีเป็นขวดเอสนี่ยี่สิบแปดขวดยี่สิบแปดขวดเลยนะทุกคนโอ้โหมันบ่แม่นน้อยๆทุกคนยี่สิบแปดขวดนี่ยกมาจนแอวหลากเลยทุกคนโอ้โหมาแล้วมาลองเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะว่ามันคือเกลือแท้เกลือว่าว่ามันคือปรับดรอปเรทคือน้อยแท้ทุกคนเนาะก็ฝากถึง จี เอ็ม เนาะทุกคนเนาะมันก็บ่ปานนี้ก็น่าสิมีการันตีของแหละก็น่าสิมีการันตีแบบว่าสุ่มเท่านั้นเท่านี้ให้มันได้อิหยังสักอย่างหนึ่งออกได้มาก็ยังโอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งสิบสี่กล่องข่อยทุกคนเนาะว่ามันสิได้หยังแหน่ทุกคนเนาะโอเคเนาะไผที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ที่แบบว่าก็ขอโทษหลายๆเนาะเพราะว่าข่อยคลิปนี้ข่อยอู้สุดจริงๆเนาะทุกคนเนาะจัดไปทุกคนเนาะแล้วลองมาลองเปิดเบิ่งสิบสี่กล่องว่ามันสิได้หยังมาแหน่ทุกคนเนาะเดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้ให้จบทุกคนเนาะคือข่อยย้ำเนาะว่าข่อยเปิดคลิปนี้สามสิบกล่องเนาะทุกคนเนาะขอย้ำเนาะจัดไปเนาะเห็นบ่ทุกคนความเกลือมันเห็นบ่ความเกลือเรียบร้อยเฮ้ยออกตลาดสังหารมันสิออกมาสังหารตลาดสังหารนี่คือแบบสุดยอดเลยทุกคนสุดยอดเลยเรียบร้อยจัดมาอีกจัดมาอีกเรียบร้อยออกแต่ฟ้าเอสนี่ฟ้าเดียวจะมันออกยังนักหนาทุกคนไปเคียงบอกสิบสี่กล่องบ่ได้อีสังมาเลยทุกคนสิบสี่กล่องบ่ได้หายังมาเลยทุกคนอย่าเบิ่งที่ไอ้บอกกระแหลกบ่ได้ได้แต่ฟ้าเดียวนี่จะมันออกยังฟ้านักหนาถ้าว่าข่อยพ่อนี่ว่าคันข่อยพ่อในคลิปนี้มันบ่แม่นโตข่อยทุกคนเนาะมันบ่แม่นช่องข่อยแน่นอนทุกคนเนาะคนคือข่อยบ่มีวันพ่อบ่มีวันจบทุกคนเนาะข่อยไปจัดมาอีกเนาะทุกคนเนาะคันแสข่อยพ่อสามสิบสี่กล่องข่อยบ่ยอมพ่อทุกคนเนาะจัดมาอีกเจ้าทุกคนจะเบิ่งดีๆทุกคนนี่ข่อยจัดมาใหม่ทุกคนเบิ่งนี่เบิ่งข่อยจัดมาอีกสิบห้ากล่องทุกคนนี่เพราะว่าข่อยเปิดไปแล้วอีกห้ากล่องทุกคนนี่รวมทั้งเบิดสิบห้ากล่องทุกคนเฮ้ยสิบห้ากล่องตีเป็นโค้ดนี่สามสิบโค้ดเฮ้ยทุกคนโอ้ทุยสามสิบอย่างสามสิบขวดทุกคนสิบห้า สิบห้ากล่องสามสิบขวดทุกคนขอย้ำทุกคนเนาะโอ้โหข่อยเปิดทั้งเบิดก็หากล่องเทื่อเดียวเรียบร้อยบ่ได้ทุกคนบ่ได้หายซังเลยโอ้โหคันไผคิดสิซุ่มนี่ โอ้ ข้อยเบิ่งให้ดีๆทุกคนเนาะเบิ่งให้ดีมันเป็นไปบ่ได้เนาะทุกคนสามสิบกล่องที่สิบ่ได้อีสังมาสักอย่างเนาะทุกคนเนาะมันเป็นไปบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ โอ้โหคือแบบเกลือแบบเกลือสุดๆเนาะทุกคนเนาะค่ะฝากถึง จี เอ็ม เนาะทุกคนเนาะค่ะ จี เอ็ม ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะกับ กรุณาเนาะปรับ drop rate ให้มันสูงๆกว่านี้หน่อยหนึงเนาะก็อย่างน้อยก็ เวลาเราสุ่มทบครบเท่านั้นเท่านี้กล่องก็ให้มันการันตีได้ของไปเลยจังซี้นะได้อิหยังสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นแบบ เออเพื่อเป็นแบบ เสียเหือเสียแรงเราที่เนาะเสียเงินมันบ่ส่ำใดทุกคนแต่ว่าเสียแรงที่มาเปิดฝาทุกคนเนาะที่มาเปิดโค้ดเนาะทุกคนเนาะมันหามันเปิดยากทุกคนเบิ่งติล่ะ สามสิบกล่องบ่ได้หาหยังเลยทุกคนได้โทเค็นมาสิบสองอันนี่แถมได้แต่อันเดียวนี่แลกไอ้วอก็บ่ได้ทุกคนเนาะโอ้โหยังเซ็งทุกคนคลิปนี้โอ้โหคือแบบหัวร้อนเลยทุกคนคลิปนี้โอ้โหจบเลยนี่เบิ่งที่คนนี่ บ่ได้อีสังเลยสามสิบกล่องทุกคน โอ้โหถ้าไผคิดสิสุ่มคลิปนี้ก็เบิ่ง ทุยถ้าไผคิดสิสุ่ม ก็คิดให้ดีทุกคนเนาะข่อยระดับสามสิบกล่องยังบ่ได้อีสังทุกคนเนาะสามสิบกล่องบ่แม่นน้อยเด้อทุกคนหกสิบขวดคันไผอยากรู้ว่าเบิดหลายส่ำใดก็นี่เบิ่งเอาทุกคนนี่หลายบ่เบิ่งเอาคือช่องข่อยนี่สุดอยู่แล้วทุกคนเนาะ สุดอยู่แล้วระดับแบบสุดๆเลยข่อยเฮ็ดข่อยนี่บ่มีว่าสิมาสุ่มขี้กากขี้เหื้อนเนาะทุกคนเนาะข่อยจัดเต็มๆเลย ข่อยสุ่มหลายกว่าช่องใหญ่ๆอีกทุกคน แต่ว่าข่อยบ่เคยเห็นว่ามันสิเกลือปานนี้จักเทื่อโอ้โหฝากถึง จี เอ็ม หน่อยนะครับ จี เอ็ม โอ้โห คือเกินไป จี เอ็ม ผมสุ่มมาเนี่ย ไม่รู้กิจกรรมแล้วมันไม่มีมันแบบคือกิจกรรมนี้เกลือเกินอะ จี เอ็ม คือแบบว่ามันเสียตังค์ไม่เสียดายหรอกเสียตังค์อ่ะถ้ามันได้อย่างใดอย่างหนึ่งมาทุกคนแต่เวลาเสียตังค์แล้วมันเมื่อยที่เราจะแกะเนี่ยถ้ามันเอาตังค์แล้วไปซื้อโค้ดมาเลยมัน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 ก็มันก็สบายเนาะแต่มันเฮาต้องมาแกะขวดแกะทุกคนอย่างน้อยก็มีการันตีของแร่เฮาแหน่น้อยหนึงก็ยังไคแน่โอเคเนาะทุกคนเนาะถ้ามีคำใดที่ข่อยเว้าไปที่บ่เพราะที่บ่ม่วนก็กราบขอโทษหลายๆเด้อเพราะว่าคลิปนี้ข่อยอู้ข่อยสุดจริงๆเนาะทุกคนเนาะคือแบบ ข่อยเปิดขวดหั้นประมาณหกสิบขวดทุกคนหกสิบกว่าขวดขอย้ำทุกคนเพราะว่ามันสามสิบกว่าโค้ด โอ้โหแบบ คือแบบเฮาเมื่อยมือเฮาเจ็บมือทุกคนมันแบบว่ามันเสียเงินมันบ่ได้เสียดายทุกคนถ้าว่าเฮาได้ของอย่างใดอย่างหนึ่งมาเนาะเพื่อเป็นที่ระลึกหั้นนะที่ระนึกที่ระทึกหยังทุยอีสังก็แล้วแต่ดอกอู้เว้าโคตรเซ็งเจมทุกคนเนาะถ้าว่าข่อยเว้า จาบ่เพราะบ่ม่วนไว้ก็กราบขอโทษหลายๆเนาะคลิปนี้เนาะ ค่ะก็คิดว่าสิมารีวิวแบบ ม่วนๆได้คาตานะไปรีวิวให้เบิ่งนะทุกคนเนาะจบเลยบ่เจอแบบนี้โอ้โหแบบ แทบสิบ่มีแบบกำลังใจแบบ อัดคลิปต่อเลยทุกคนเนาะโอ้โหแบบ คือแบบมันแบบสุดๆเลยทุกคนเนาะโอเคเนาะก็ฝากกดไลค์เนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจข่อยนะทุกคนเนาะโอเคเนาะก็ว่า โอ้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าข่อยบ่ไหวทุกคนเนาะโอ้หกสิบขวดทุกคนแบบ โอ้โหกินแบบกินจนลูกใหญ่ยังกินบ่เบิดทุกคนแบบโอ้ ไอ้บ้าเอ้ยเจมเนาะเซ็งๆทุกคนบ๊ายบายเนาะกราบคำว่าบ๊ายบายทุกคนเนาะกราบขอโทษหลายๆเด้อถ้าว่ายังผิดพลาดไปทุกคนเนาะโอเคเนาะกราบคำว่าบ๊ายบาย
สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง